สวัสดีจ้าเบนอุดรพากินพาเที่ยวณประเทศสิงคโปร์จ้าพี่น้อง ช่วงนี้เบนอ่ากับบ่ได้บ่มีเวลามาเฮ็ดคลิปอัดคลิปอ่าพากินของแซ่บๆเนาะพี่น้องคือช่วงนี้ คืออันน้องบุญธรรมคุณสามีเบนเพิ่นเสียเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ยังอยู่ในงานเพิ่นอยู่นะจ้ะก็เลยบ่มีเวลาที่สิเฮ็ดอันคลิปดีๆคลิปคลิปกินมาให้เบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งเลยจ้ะก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะอ่าประมาณวันศุกร์กะเพิ่นก็จัดการเผาอิหยังเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นพู้นล่ะวันจันทร์ก็ถึงสิมีเวลาเนาะพี่น้องเนาะมาอัดคลิปดีๆอ่าของแซ่บๆสู่พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้กินให้ได้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องคือว่าอั่นตอนนี้ก็ยังอยู่ในงานอยู่สิเว้าเสียงดังก็บ่ได้นะพี่น้องเพราะว่าก็บ่อยากเอาอ่างานศพเมืองสิงคโปร์ก็สิเป็นแบบนี้นะพี่น้องก็สิบ่อยากเอารูปให้เบิ่งหลายนะพี่น้องบางคนบ่อยากโดนดราม่าบ่อยากโดนหยังนะพี่น้องเออนี่ว่าเอาเป็นอาทิตย์หน้าเนาะพี่น้องเนาะคือว่าอาทิตย์นี้เทิงขายของเทิงมายากงานอันศพเพิ่นอยู่นะพี่น้องก็ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปที่ต้องขอโทษขออภัยอันพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นอาทิตย์หน้าเป็นมีเวลาแล้วเป็นสิอัดคลิปดีๆหาของกินแซ่บๆเนาะอัดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ